สาธุ ขอบคุณปู่ บางสิ่งบางอย่างก็ไม่น่าเชื่อ อุตส่าห์ไปหาที่เต่างอยบ้างป่าช้าบ้างที่ใดๆบ้าง แต่บางทีบางครั้ง สิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา ต้นไม้ต้นหนึ่งก็แปลกประหลาด แค่ต้นไม้ต้นเดียว เวลาเรามีโชค เวลาเราดวงดีหรือยังไงก็ไม่ทราบ จุดธูปออกมา เมื่อวานตอนเย็น จะซื้อฮานอยซื้อไม่ได้ เพราะว่าหมดเวลาก่อน เลยไปซื้อหวยลาว ปรากฏว่าหวยลาวออก 9024 ธูปที่จุดได้ 390 ดันไปออกเลขท้าย 2 ตัวของหวยลาวพัฒนา ก็คือ 90 ตรงๆ ไม่ต้องกลับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่า เพราะดวงหรือเพราะอะไร ก็ต้องพิสูจน์กันอีกสักรอบสองรอบ ว่าคืออะไร ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ บางทีบางครั้ง ต้นมะขามต้นเดียว ก็บอกอะไรหลายๆอย่างของเราได้นะครับ ก็ขอแนะนำคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ